สวัสดีพี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมเค DETEMPO และตอนนี้เราอยู่กันใน Game Death's Door มาต่อกันเลย ไม่สิเราเป็นยมทูต สวัสดีพวกมนุษย์นี้ยังไงเรามาอัปเกรด ability หน่อยดีกว่า อ่าเราอัพ strength ดีไหม น่าจะเอา strength ไปดีกว่าครับ เพื่อความแข็งแกร่งในการฟันออก damage ไปโลด ประตู ไปเลย สุสานที่หายสาบสูญ เราจะไปกันที่ เอ่อ ทางเหนือ จะไปเอาวิญญาณของแม่มดฮะ แม่มดเฒ่า ไปทางไหนวะ ทางนี้หรือปะ ใช่ไหมนะ อืม ตรงนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด ข้าจะไม่ผิดหรอก ใช่ใช่ใช่ ไปทางนี้ฮะ อือ กลิ้ง เวลากลิ้งแล้วมันตัวเราขนร่วงฮะ สงสัยไม่ได้กินอาหารเสริม ขนก็เลยหลุดร่วง ฝั่งนี้ใช่เปล่า ใช่ จำได้ว่ามันมีประตูตรงนี้ แต่เราปลดล็อก แล้วก็ เอ่อ เขียนว่าอะไรอะ นี่ไง แมนชั่นของแม่มด ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เปิดแล้วนี่ มองเมื่อกี้คือเราอ้อมเหรอ ว้า บ้าเอ้ย ทางนี้ไปไหนอะ ไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ ทางนี้ล่ะ อย่าบอกว่าตันเหมือนกันนะ เค ตัน แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นประตูเปิดได้อนาคตไหมเนี่ย ต้องการกุญแจเพื่อเปิด เอ่อ รูกุญแจนั้นดูเก่าแล้วก็เหมือนจะเป็นสนิม รัด ผุพัง พังผุ ฟัน ทิ้ง พังไปเลย ไปฮะ ข้ามาล่าเจ้าแล้ว แม่มดเฒ่า อุ้ย อันนี้คือหลุมศพใครอ่ะ ทำไมใหญ่จัง แต่เราเล็กนิดเดียว อ่า ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า เราเป็นยมทูตนะ โชคร้ายเกิดจากเรานี่แหละ เฮ้ย ตอนไร ปึ๊บ นี่ นี่ อืม ตาย งั้นงั้นอะ ยมทูตอย่างข้า คันโยก ประตูใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่หรอ ไฟนี่ อ้อมไปตรงนี้ ปึ๊บ เปิดได้ เอาไปไหนอะ ทำไปต่อไหมเนี่ย เหมือนจะใช่ แล้วฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ไปไหนเอ่ย ขอดูหน่อยสิ อุ๊ย สวัสดีครับ ข้าเป็นยมทูตน่ะ อุ๊ย ตรงนั้นมีโซ แจมเลย ได้มาสามร้อย ตรงนี้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้คือทางเข้าเมื่อกี้นี่หว่า ยมทูตงง ปึ๊บ ไป รู้สึกจะมีแค่ทางเดียวที่ไปได้ก็คือประตูนี้ อ๋อ เป็นลิฟต์เหรอ ว้ากลกงกลไกสูงเหมือนกันนะเนี่ย เปิด ทางไปแมนชั่นจริงปะเนี่ย ทำไมมันดูสยองชอบกลอะไรไม่รู้ อ้าวทางออกนี่น่ะ เฮ้ย แจกัน ฟันได้ด้วย กล่องนี้ได้ไหมเฮ้ย กล่อง กล่องก็ฟันได้เหรอ แต่ไม่ให้อะไรเลย อึ๊บ นี่ไง มันทุบเรา มันหล่นใส่เรา แค่เนี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ drop ไม่ดง ไม่ drop ไม่ของอะไรสักอย่าง ไป แถวนี้น่าจะมี green pot นะ ถ้ามีเมล็ดให้ หรือเปล่า บ่อน้ำ มันไม่ drop ของจริง ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ โอ้ย ทำไมเนี่ย กองไฟ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ่านสิ จงเผาอาวุธของเจ้าแล้วก็กระจายความสนุก ยังไง เผายังไง นี่เผา ไฟนี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ คือยังไงเผา ธนูเหรอ รูปปั้นเป็นรูปธนูนี่ใช่ไหม อ่า กลไก โอเค พอเข้าใจ puzzle สินะ อึ๊บ ชึบ เห็ดตีได้ไหม ตีได้ แต่ไม่ให้อะไรเลย โอเค กลไก ไข่ผ้าไหมสองบาทห้าสิบอะไรอ่ะ ไม่ใช่นั่นมันกรรไกรเปล่า ซ้าย ไม่มีไปไม่ได้ ฝั่งนี้ ก็ไปไม่ได้ โอเค แมนชั่นไปทางนี้นะ มีป้ายบอกเสร็จสับ สะดวกจัง เดี๋ยวครับ เอ้ย นี่ไง กินพอร์ตว่าละ เจอ ปลูกเลย นี่กุญแจกลับไปที่หอประชุม เฮ้ย ตรงนั้น โซล ข้าจะเอายังไงอะ ข้าจะปีนขึ้นไปยังไงก่อน ฝั่งนี้ไปได้ไหม ฝั่งนี้มีกล่อง อือมีแค่กล่อง แต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่ให้ไม่ drop อะไรเลย เฮ้ย ใครอะ เจ้าแม่มดหรือเปล่า โอ้ สวัสดี หน้านก ที่นี่ไม่ค่อยมีคนแบบเจ้าผมมาเท่าไหร่อะนะ ข้านึกว่าเจ้าจะต้องมาอยู่ ข้าเดาว่าเจ้าจะต้องมาที่นี่เพื่อมาเอาวิญญาณแน่ๆ หมอว่าคงไม่ใช่ข้านะ แต่เอาเถอะดูเหมือนว่าเราจะมีชะตากรรมร่วมกันแล้วล่ะ เจ้าอาจจะไม่เอะใจแต่ว่าข้าน่ะถูกสาปด้วย โลกที่ไม่ธรรมดา โถ่เอ้ย อย่าตัดสินข้าด้วยรูปร่างของหัวสิ แต่ว่าข้างในนี้มันก็มีน้ำซุปที่อร่อยอยู่นะ หัวหม้อ พอดเฮดโอเค อ๋อมารยาทของข้าอยู่ที่ไหนนะเนี่ย ข้าอยากจะทำความรู้จักกับเจ้านะ อ่าน้ำซุปหกหมดละ ดูเหมือนว่าการเดินทางของข้านะจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วล่ะ ถึงทางตัน เพราะว่าข้าไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคข้างหน้าได้ ข้าไม่สามารถปลดล็อกประตูเหล็กได้นะ และถ้าเราช่วยกันแล้วก็ข้าคงจะเป็นหนี้เจ้า เราไปข้างหน้าด้วยกันได้นะ จริงป่ะจ๊ะ ประตูลงประตูเหล็กเหรอ ข้างหน้ามีอุปสรรคเหรอ อุปสรรคอะไรอ่ะ ข้างหน้านั่นมีอุปสรรคหลายอย่างเลยล่ะ รอเราอยู่ นี่ข้าพูดจริงนะ แล้วก็รู้สึกจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดระหว่างประตูที่ถูกผนึกกับ ตะเกียงที่ยังไม่ได้ถูกจุดเหรอ ข้างหน้านี่เหรอ ไหนดูดิ ประตูปิด ไหนตะเกียง บนนู่นเหรอ ใช่เหรอ ตรงนี้ก็เป็นประตู นี่สินะไอออนเกต เปิดไม่ได้ นี่ก็เปิดไม่ได้ อุ๊ย ข้างหลังมีใครน่ะ ตรงศัตรู แล้วฝั่งนี้ไปไหนอะ สวัสดีครับ เฮ้ย รู้สึกว่าจะมี puzzle ให้เราจุดไฟไหมเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ปะ นี่ไงรูปปั้นรูปธนู เป็นการบอกใบ้ชนิดหนึ่ง โอ้ พัดส่ง puzzle แบบนี้ อื้อ ยิง ไปประตู เอ้า แขก เฮ้ย มันยิงธนูเหรอ นั่นแน่ นั่นแน่ เจ้า อย่าบังอาจ ข้าน่ะเป็น Ripper Crow อิฟ Ripper โอ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ อ่า โอเค เข้าใจ มันเป็นตะเกียงจริงด้วย ไอ้สีดำๆนี่ ตรงนี้จุดอีกเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย อย่าพึ่ง ฮึ ชาร์จ ตี เรียบร้อย อย่าพึ่งจ้า เด้อ ฝั่งนี้ใช่ไหม ยิง แล้วก็ตรงนู้นอีก ยิง โอเค เฮ้ย โอ้ ลบ โอ้โห ไม่ได้ ไม่พ้น อย่าพึ่ง ไอตัวน่ารำคาญ กิกี้ เฮ้ย หลบจ้า นี่ เจ้า บังอาจ คิดว่าเก่งเหรอ หืม พัง โอเคเข้าใจไม่ยาก puzzle ง่ายๆ นี่ไงเจอ green pot แต่ว่าไม่มีเมล็ดนี่ว่า นี่อะไรนะสวนสนุกแห่งความเอ้ยไม่ใช่สิ สวนแห่งความสนุก อืออืม นี่คืออะไรอ่ะ มันมันคืออะไรอ่ะ มันทำอะไรได้ปะ เฮ้ยมันคือระเบิดเหรอ ถังระเบิด แจกันระเบิด แล้วระเบิดเพื่อที่จะเอา ไฟ ไป โอ้ยไม่โดน สินะ อ๋อ ตีเห็ดแล้วเราได้ลูกธนูคืนนะ แจม เฮ้ย อย่า อย่า ลบ มันหายตัว ชาร์จ ไม่ถึง ไม่เป็นไร เออ ตี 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 เจ้า อ๋อยังไม่ตาย เก่งมาก เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้ เก็บลูกธนูคืน เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะไปได้เปล่า ทำไมมันมีบันไดให้อ่ะ ไปได้เหรอ เป็น มันเป็นกำแพงไม่ใช่เหรอ ไม่น่าจะเข้าได้ปะ หรือว่าเราต้องวาร์ป มัน มัน มันวาร์ปแล้วปะ เฮ้ย นี่ไง ฮ่าฮ่า เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ข้าจะได้เอาไปปลูก ตรงนี้มีคันโยก ดันไป ฮึบ ประตูจงเปิด อ้าว อ๋อ อ๋อ เออ ใช่นะว่ะ โอเค เปิดไปหนึ่ง ข้าเก่งไหม ถอดเฮด เจ้าหัวหม้อ อ่า ต้องไปฝั่งนี้สินะ สวัสดีครับ ยมทูตมาแล้วจ้ะ ใครหน้าไหนมันจะโอเค มีตรงนี้นะ มีตรงนี้นะ ปัง เจ้า อื้อ ตายซะ นี่ อย่าทะลึ่งกับยมทูต อยากกินข้าวผ่านทูบไหม ลบ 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 นี่ ลบแบบเฟี้ยวๆ อื้อ อย่าเพิ่งยิง ลบจ้ะ มึนไปดิ มันจะอยู่ฝั่งไหน ยิงสกัด เพื่อตี ตี ตรงไหน ตรงนี้ ตาย อย่าเพิ่งยิง โอเค ติดนะ ติดนะ แลนไว้ก่อน อย่า ลบ อื้อ ลบ โอ้โห เกือบไปแล้ว ตายซะ ฮะ ไม่เท่าไหร่นะใหม่ เก็บ สวนแห่งความสงบ เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง เจ้า อ่า เป็นไงล่ะ ไอ้พวกนี้ มันเป็นส่วนแห่งความสงบจริงไหมเนี่ย ดูแบบ ทำไมมัน หมอนเยอะจังอื้อ ลบ อย่าพึ่ง นี่ตัวกิกี้น่ารำคาญเอาแต่ยิง ข้าจะจัดการเจ้าให้หมดแล้วเอาดวงวิญญาณไป ไอ้พวกนี้เจ้าจะต้องเข้าระบบวัฏสงสาร อื้ออ๋อ ได้กล้ามากกล้ามาก เราสามารถตีทะลุได้ไหม แบบเคาน์เตอร์ไฟ โอ้ได้นี่นะ แจ๋ว นี่ ไงอะ มา ชาร์จรอเลย นี่ เก่งว่ะ ทำไมข้าเก่งอย่างนี้นะ เก็บลูกธนูคืน เราเปิดเพื่อเป็นทางลัดใช่ไหม เอ่อข้าต้องไปทางไหนนะ ทางนี้เปล่า ยิงอีกครั้ง ไปฝั่งนี้ เฮ้ยอย่า โอ้โอ้เกือบโดน อย่าหลบ ฮั่นแน่ ยิงไม่ได้ดิ มันติดใช่ไหมล่ะ มันติดกำแพงใช่ไหมล่ะอื้อ สับฟันฟัน หลบจุกชาร์จรอตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมอระเบิดนี่ว่ะ เฮ้ยไม่โดน ไม่เป็นไร ตายซะ ข้าน่ะมันเก่าเกมแล้ว ข้าจัดการมาไม่รู้กี่ตัวแล้วแบบเจ้าน่ะ ตายซะไอ้นักธนู คันโยก ครบแล้วเปล่า ครบแล้วใช่หรือไม่ ฮ่าเราทำได้แล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราควรจะพักพักสักหน่อย มามานั่งกับข้า ก็อย่างที่ข้าได้กล่าวไปเมื่อตอนที่เราได้เจอกันครั้งแรกนั่นแหละข้าน่ะไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้ แต่คำสาปแปลกๆนั่นมาเยือนข้าโดยหญิงแก่ชั่วร้ายคนที่อาศัยอยู่ในแมนชั่นนั่น เลยส่วนนี้ไป ข้าเดาว่าเจ้าคงมาอยู่ที่นี่เพราะเธอสินะ แน่นอนล่ะว่าวิญญาณของเธอนั้นจะต้องถูกกลืนกินและถูกเก็บเกี่ยวเพราะว่าเธอนั้นมีอายุขัยเกินกว่าที่พวกเจ้ากำหนดใช่ไหมล่ะ ความปรารถนาของข้าน่ะมันอาจจะฟังดูบ้าแต่ข้าจะต้องเจอกับเธอเพื่อที่จะให้เธอนั้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แก้คำสาปแล้วก็คืน ร่างเดิมให้กับ ตัวเอง ปกตินะข้าเป็นคนที่น่าดูเลยนะ เป็นคนที่น่ามองรูปหล่อเหรอซุปหน่อยไหม ไม่อะข้าไม่ต้องการไม่งั้นเหรอแล้วแต่นะ เราไปเลยไหม ไป ลุยกัน มาสิ รออะไรล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเก่งเรื่องกำจัดศัตรูสินะ งั้นข้าจะปล่อยให้ที่เหลือเป็นของเจ้าแล้วกัน ข้าจะไปเจอเจ้าที่แมนชั่น ที่ประตูใช่ไหม เออ พัง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ว้าว เฟี้ยวนี่หว่า ลูกไฟบรรลัยกัน ยิง มีไหม โอเค ตาย ฮะ ฮ่า ข้าขอโซเจ้าไปแล้วนะ เจ้าแจกัน มันเป็นแจกันใช่ไหม หัวแจกันอะ แบบหัวเป็นแจกัน แต่จริงๆไม่ใช่แจกัน โอ๊ะ จะตายอ่ะ ข้าจะตายเหรอ นี่ยมทูตจะตาย เออ ข้าไม่ยอมให้เจ้าเก็บเกี่ยววิญญาณข้าแทนหรอกนะ คนที่จะมาเก็บเกี่ยวน่ะ เป็นข้าต่างหากเล่า ไปไหน เอ้ย ไม่ทัน ไม่เป็นไร นี่ตายซะ เจ้า โอ้ย ไม่โดน ตาย ฮึบ ชาร์จรอ ไปซะ ไปซะ เก่งอ่ะ ยมทูตอีกาตัวนี้เก่งโพด เฮ้ย เข้าได้เหรอ ไม่ได้นี่ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นนะ เห็นปะทุกคน ทุกคนเห็นปะ ตายห่าละ ข้าจะต้องเจอกับตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย ชีวิตนี้ไม่เคยง่ายเลยสินะ เฮ้ย แต่เลือดเรามีแค่ข้อเดียว จะไหวไหมเนี่ย ต้องแบบห้ามโดนฮิตเลยอะ ตายนะ จะตายเอานะ ยิงหน่อย ไปซะ กลับไปซะ ตรงนี้ระเบิด ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย เนียนเหรอ ไอ้นี่สายเนียนนี่หว่า ฮะ ข้างบนก็มี ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้มีอะไรเปล่า ฝั่งนี้ไม่มี เอ่อ ตรงนี้ไปไหนวะ เด็กครับ ยมทูตมาแล้ว เปิดประตูรับหน่อย อ๋อ เป็นแมนชั่นสินะ ฮ่า สวัสดีเพื่อน ข้าคงจะเป็นรูปปั้นที่ดีเลยสินะ เจ้าว่าไหม อยากเป็นเหรอ อ๋อล่ะ เรามาถึงแล้ว อ๋อ อาคารนี้อาจจะดูน่าไว้วางใจนะ แต่ยังไงก็ตาม มีไหวพริบให้ดีล่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าอันตรายแบบไหนรอเราอยู่ข้างใน เอาล่ะ เราไปกันเถอะ เข้าไปในถ้ำเสือกัน ด้วยกัน ไม่ไป อย่างอนอย่าพึ่ง ข้ายังสำรวจไม่ครบเลย รู้สึกว่าจะมี มันต้องมีอะไรสักอย่างให้เราสำรวจ เพราะมันเป็นทางแบบเยอะมากเลย อาจจะเป็นแบบ ชรายไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลเจ้า ที่นั่นไง ว่าแล้ว เมล็ด วันนี้คืออะไรอ่ะ อ่านได้เหรอ สุสานของ Family สุสานของครอบครัวตระกูล ถ้าไม่เป็นแต่เจกัน หืม หืม เฮ้ย ทำไมมันกลับมา สาม อ้าวแต่ทำไมบางอันก็ไม่กลับมา อ้าว ไม่ใช่หรอ นี่ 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 ไม่ใช่ฮะ ฮึบ ฮึบ มันต้องตีให้ครบจำนวนหรือว่าไง โอ้ไม่รู้ละ ไปเถอะ เฮ้ย ตรงนั้นมีโซ เข้าไปเอายังไงอะ เป็นกำแพงที่น่าจะพังได้ เป็นกำแพงที่มีรอยร้าวน่ะ แต่ว่า มันไม่มีแจกันระเบิดอะดิ ข้าน่าจะเอาไม่ได้นะ ตรงนี้เราเคยมาหรือยัง ยังเปล่า ข้าน่าจะยังไม่เคยมา เฮ้ย ริเวอร์ คันโยก ปึ๊บ น่าจะเป็นทางเปิดไปที่หน้าแมนชั่น ใช่หรือไม่ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไปติด ยมทูตติดหิน ไปละ ข้าจะไป จัดการ เจ้าเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นมินิบอสไหม มันต้องมีรางวัลเป็นโซที่ แบบว่า บึ้มบึ้มเยอะๆ แน่นอน ฝั่งนี้เปล่า ใช่หรือไม่ ใช่ไหม โอเค น่าจะใช่แล้วล่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเองอ่ะเอ้ย ไม่ธรรม โอ้ย โอ้ย ตาย ตายอ่องเลย บ้าเปล่า โอเค แต่ มีแค่ทุบใช่ไหม มุบ มุบเซตมีแค่ทุบใช่ปะ ได้ เดี๋ยวข้าลองใหม่ เจ้าจะได้รู้ รู้เรื่อง ฝั่งนี้ ตรงไประเบิด อย่า อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง อืม ตาย ตาย ธนูมา ลบ ลบ อือ อ่า เขาเรียกว่าขัดจังหวะเปิดโอกาส ตาย ลบ เดี๋ยวนะ พ่อมด เจ้าอย่ายุ่ง เฮ้ย ธนู ลบ ตายซะ ตายซะ เฮ้ย สะท้อนอ้อมไม่โดน ธนู เอาธนูก่อน อุ้ย โอ้โห ไม่ได้นะ ข้าจะตายทางแบบนี้ไม่ได้ เลือดน้อยใช้สอยประหยัด อย่า ไปไหนแล้ว เจ้าพ่อมดตัวดี นี่ ไม่โดนฮะ ตายซะ เอาโซมาให้ข้า เพื่อที่ข้าจะเอาไปทำทุน อัปเกรดไงล่ะ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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  บ้าเอ้ย ข้าเผลอใจ เอาแต่อ่านป้าย จนลืมไปว่าศัตรูมันยังเหลืออยู่ ได้เลือดมา ต้องไปทางไหนครับเนี่ย ฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเยอะอย่างนี้วะ อื้อ ไม่โดนอีก ตาย ตายซะ ลบ ล่วงไปซะ ลงไปดิ ยังไม่ตายเหรอ อึดมากใช่ไหม เจ้าพ่อมด บึ้ม ธนู ลบ แน่แน่ ตามไม่ทันอ่ะเด้ เพราะว่าข้าน่ะคือความเร็ว อ๋อ จริงๆเราต้องเข้าประตูนี้ก่อนเหรอ อู้แสดงว่าเราเกิดใหม่ไกลมากเลยนะ มันไม่มีแบบ checkpoint ใกล้ๆเหรอ อ่า เจอแล้ว เฮ้ย ตรงนี้เราเคลียร์หรือยัง เมื่อกี้ยิงติดอะไรอะ ยิงติดบันไดอะ อื้อ ตาย ขอแล้วนะ โซเนี่ย อย่าเพิ่งไปจับ อย่าเพิ่งไป โซทุกอันมีค่า มาม่าถุงหก เฮ้ยปั๊บปั๊บ เฮ้ยปั๊บปั๊บ มาละ ข้ามาแก้มือ ลบ เจ้าจะเอายังไง โอ้ย โอ้ย พี่ก็ตีไปเกิน เออ เออ โอ้ บ้าเอ้ย อื้อ ลบ ลบ อื้อ ตีทีละฮิตอะ บอกเลย อืม โอ้เฮ้ย เฮ้ย ตาย ตาย ว้า เออ เป็นไงอ่ะ ตายไปซะ ฮ่าฮ่า ไม่เท่าไหร่นะว่ะ เอ่อ สวนแห่งชีวิต เออ เกือบตาย ลุ้นระทึก มันก็ตีไวเกิน แต่ยังไม่ตาย ยมทูตตัวนี้ยังไม่ตาย ทางนี้ไปไหนครับ โอ้ยมีพอร์ตอีกแล้ว แต่เมล็ดไม่มีนะสิ ข้าขอโทษด้วย อืม ฝั่งนี้ไป โอเค กับดักเหรอ เฮ้ย ตัวกิกกี้ ข้าไม่กลัวหรอกนะ เจ้าตัวกีกี้พวกนี้ คิดว่าจะทำอะไรข้าได้ไงเฮ้ยตัวนี้ไม่ได้เจอตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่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 เยอะเกินเยอะเกิน หาที่หลบหาที่หลบ อู้ หาที่หลบ หลบหลบ หลบด่วนหลบด่วน เอ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ยจ้ะ ตึ้งโอเคชนกันเองละ ไอ้พวกบ้า เคเคเค ฮ่าตายนะ เอามีอีกเหรอ อย่าพึ่ง พอมด สะท้อนไป จ้าจ้า ฮึบสะท้อนโอเค เฮ้ยหายตัวไวนะไอ้พวกนี้ มีดีแค่นี้แหละเอ็งอะ มีดีแค่ลูกไฟนี่แหละ นี่ เออเกือบไปแล้วไหมล่ะ อยู่ไหน ง้างรอ ยิงมา โดนนี่ที่โคตร ถึงข้าจะเป็นอีกา แต่ข้าก็สามารถจิกตาเจ้าได้ โอ้ฝั่งนี้ไปไหนครับเนี่ย โอเครู้ละแต่มันไปไม่ได้ไง มันไปไม่ได้อะ เหมือนจะเป็นปริศนาอะไรสักอย่างให้ เราแก้ในอนาคตหรือเปล่า ไม่มีประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ โอเค เข้ามาถึงเวลาที่จะต้อง ไปที่แมนชั่นแล้วสินะ ฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย ทางกลับ ถูกต้องหรือไม่ ยมทูต เริ่มโมโหแล้วนะ อื้อตายซะ ตรงโอเค เยอะอ๋อเยอะเยอะนะ เจ้าหิวมากใช่ไหม ไอ้พวกบ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไม่โดนไม่โดนนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลบ แม่มดพ่อมด นี่ไงล่วงนะตายนะ เล่นแบบนี้ก็ตายนะ ข้าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ยมทูตนะเว้ยมาเก็บวิญญาณนะเว้ยให้เกียรติกันบ้าง อย่าตัดสินค่าที่ขนาดตัว